คือรากศัพท์จริงๆเนี่ย พุทธวจนะมันแปลว่า วจนะมันแปลว่าภาษา โอเคนะ ถ้าพุทธวจนะ พุทธะมันมาจากพุทธเจ้า ก็แปลว่าเป็นภาษาของพุทธเจ้านะ แล้วออกจากพระโอษฐ์โดยตรงนะ นี่ภาษาพูด ถ้าเป็นภาษาเขียนก็เขียนด้วยมือพระพุทธเจ้าเองนะ เอาละกรอบตรงนี้ ถ้าหากว่ามาใครมาพูดแทนทีเนี้ยครับ อย่างนั้นไม่ใช่พุทธวจนะแล้วนะ งั้นก็ตั้งตัวพระพุทธเจ้าได้สิครับเอาสิครับทีนี้ <laughs> งงไหมครับ หรือว่ามีผู้คนยอมรับว่า เป็นพระพุทธเจ้าเอง เห็นไหม ถ้าผมพูดประโยคนี้ ถามว่าเก็ตหรือว่ามันชนหน้าอกก็ไม่ทราบตัวนี้เอา ใช่ไหมฮะ เจ้าที่รู้ๆนะฮะ คำว่าพุทธวจนะอยู่ในตลาดสดตลาดแห้งทุกวันนี้นะครับ ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ ถ้ามันใช่พอที่จะอนุมานได้ว่าใช่ ก็แปลว่าต้องไปฟังเองออกจากปากพระพุทธเจ้าพูดเองออกจากพระโอษฐ์จริงๆฟังเองจดบันทึกเองอย่างเงี้ย อย่างนั้นโอเค ถึงแม้ว่ารับไม่ได้ 100% ก็รับได้ 99% ก็แล้วกันตรงนั้นนะ แปลว่า10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ปากว่าใครจะเล่าสู่กันมาเนี่ยมันสู้ไปเห็นเป๊ะทีเดียวไม่ได้10 ตาเห็น สู้ อะไร สู้ไป บริการพระพุทธเจ้าเองเหมือนพระอานนท์อย่างนั้นนะ เห็นไหม นั่นน่ะ10 ตาเห็นสู้เพราะพระอานนท์ไม่ได้ ทำให้ทุกอย่างพระพุทธเจ้า ไม่งงเนาะ มาถึงตรงนี้แล้ว ยังแบ่งไม่ออกเลยเหรอ ว่า ใช่หรือไม่ใช่ ในส่วนตัวผมเนี่ย นักค้นคว้าคนหนึ่งจำคนหนึ่งให้เนี่ยครับ นะ ก็ใช้วาทกรรมตรงนี้คนที่ไม่ก็น่าเห็นใจครับไม่มีใครที่จะมาจำแนกภาษาเนี้ย คนที่จะ อะไรล่ะ มาพูดจาเนี้ย จะให้พระสงฆ์เข้ามาพูดก็ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะอะไร ไม่ดีด้วยนะจะบอกนะพระสงฆ์ลงมาพูดพระสงฆ์ผู้ที่เหนือชั้นกว่ามาพูดว่ามันไม่ใช่นะท่านก็ไม่ได้อีกเพราะอะไรรู้ไหม มันยิ่งไปกันใหญ่อ่ะ ยิ่งเกิดการคอมแพร์กันใหญ่ เห็นไหมหรือ พระสงฆ์ส่วนหนึ่งแล้วเข้าไม่ถึง